สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มกู๊ดลักค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชยาดาบุญรัตนทศพล ชั้นม.1/15 เลขที่ 11 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง Nalinnipa วิริยะเติมอุดม เลขที่ 14 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชัญญาพัฒน์ ขจรวุฒิวิวัฒน์เลขที่ 12 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพรพัชรากาฟักเลขที่ 19 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับหน่วยวัดอุณหภูมิกันค่ะ
ซึ่งก็คือองศาเซลเซียสและองศาฟาเรนไฮต์ค่ะ
จากตัวอย่างที่สามารถใช้ได้จริง
เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ คาบเรียนวิชาคหกรรมเมื่อเช้านี้ครูให้เราทำอาหารเราจะทำอะไรดี
ทำต้มยำไหมล่ะ แม่เรามีสูตรนะ อร่อยแน่นอน
ได้สิ ต้มยำร้อนๆเหมาะกับอากาศหนาวๆช่วงนี้ดี
อ๋อโอเค งั้นพรุ่งนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาทำกันนะ
โอเค
มาค่ะ ไปดูพวกเราทำต้มยำกันนะคะ แล้วดูสิว่าเพื่อนๆของพวกเราเกิดคำถามเกิดข้อสงสัยที่อยากรู้คำตอบกันไหม
เราจะมาทำต้มยำกันนะคะ อันดับแรกเปิดเตา บีนิสเธอได้สูตรมาแล้วใช่ไหม
ใช่แม่เราบอกว่าให้ต้มน้ำก่อนและนำข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาใส่ รอน้ำให้เดือด หลังจากนั้นนำพวกเนื้อสัตว์มาใส่ และปรุงสุก
งั้นเราใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเลยนะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำเดือดล่ะ
น้ำมันจะเดือดขึ้นมา อุณหภูมิจะอยู่ที่ 212 องศาฟาเรนไฮต์ไงล่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่า 212 องศาฟาเรนไฮต์เท่ากับกี่องศาเซลเซียส
มามาเดี๋ยวเราสอน
จากคำถามที่เพื่อนสงสัยว่า อุณหภูมิในหม้อต้มยำขณะน้ำเดือดอยู่ที่ 212 องศาฟาเรนไฮต์จะเท่ากับกี่องศาเซลเซียส มีตัวอย่างการคำนวณดังนี้ค่ะ เศษ c ส่วน 5 เท่ากับเศษ f ลบ 32 ส่วน 9 จะเท่ากับ 212 ลบ 32 ส่วน 9 ตรงนี้เราจะแทนค่า f ด้วย 212 ค่ะ จากนั้น c ส่วน 5 จะเท่ากับ 180 ส่วน 9 เมื่อหารกันจะได้เท่ากับ 20 และ c ก็จะเท่ากับ 20 คูณด้วย 5 คำตอบคือ 100 นั่นเองค่ะ ดังนั้น อุณหภูมิขณะน้ำเดือดที่ 212 องศาฟาเรนไฮต์จึงเท่ากับ 100 องศาเซลเซียสค่ะ
จากตัวอย่างการคำนวณเราก็ได้ รู้กันแล้วนะคะ ว่าอุณหภูมิของน้ำเดือด
จะอยู่ที่ 212 องศาฟาเรนไฮต์หรือจะเท่ากับ 100 องศาเซลเซียส
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปทานต้มยำก่อนนะคะ
ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี